สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวโปรเจคเตอร์ตัวใหญ่แสงแรงนะครับนี่คือ Epson EB หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับความสว่าง สี่พันแปดร้อย ลูเมนนะครับ contrast ratio หมื่น ต่อ หนึ่ง นะครับความละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย หรือว่า ดับเบิลยู ยู เอ็กซ์ จี เอ หรือว่า FullHD นั่นเองนะครับ นี่คือ Epson Projector EB หนึ่งเก้าแปดห้า ดับเบิลยู ยู นะครับเป็นโปรเจคเตอร์ความละเอียดระดับ FullHD นะครับเอาละครับผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับแล้วก็มาทดสอบต่อกับโทรศัพท์มือถือกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมจะต่อกับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับเป็นการต่อกับโทรศัพท์แบบไร้สายนะครับไม่มีสายใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับต่อกับมือถือแบบไร้สายแบบนี้เลยครับเปิดไฟไว้หนึ่งหลอดด้วยครับอ่ะ มาดูกันเลยครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ Epson นะครับ สี่พันแปดร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับความละเอียดระดับ FullHD ครับเป็นโปรเจคเตอร์ที่เอาไปฉายจะเอาไปฉายเป็นทำเป็นโรงภาพยนตร์ในบ้านหรือเอาไปฉายกลางแปลงก็แสงเหลือเฟือความละเอียดในยิ่งเหลือเฟือเลยครับ FullHD นะครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับ เอาละครับผมจะมาทำการเชื่อมต่อกับ screen mirroring นะครับตัวนี้ของยี่ห้อ อ่า Epson ตัวนี้นะครับนี่ครับ screen mirroring นะครับเดี๋ยวผมจะทำการแตะที่นี่นะครับ เพื่อเชื่อมต่อ screen mirroring นะครับต่อกับโทรศัพท์มือถือนี่ครับหน้าจอจะเป็นแบบนี้ยังไม่มีมือถือเชื่อมนะครับอ่ามาก่อนนะครับ มาที่คำว่า เอ็น เอฟ ซี and Sharing นะครับ แล้วก็มาที่ Screen Mirroring นะครับนี่ครับชื่อโปรเจคเตอร์ขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้ อี บี สามแปด นะครับ อี บี สามแปด ซี หนึ่ง ก็คือ เป็นรุ่นของโปรเจคเตอร์เครื่องนี้นี่ครับมันเห็นกันแล้วมันจะ ถ้ายังไม่เห็นกันก็แตะถ้าแตะแล้วถ้าแตะมันก็จะเชื่อมต่อแบบนี้นะครับแต่ผมยังไม่ได้แตะนะครับนี่ครับมันขึ้นว่า connected ก็คือเชื่อมต่อแล้ว ทีนี้หน้าจอเอาละครับเป็นโทรศัพท์มือถือเราแล้วนะครับเอาละครับ ผมจะทำการเข้า YouTube นะครับคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวมาเข้า YouTube นะครับให้ทุกท่านได้ดูคลิปกันเลยนะครับนี่ครับเปิด YouTube แล้วครับ มาแล้วครับนี่ครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ระดับ FullHD แล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายได้นะครับคุณผู้ชมครับอ่ามาดู ภาพยนตร์ตัวอย่างกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับว่า อ่าไหนภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับผมอ่านี่ครับผมทำไว้อยู่นะครับคุณผู้ชมครับมา มาดูกันเลยครับ มาดู Fast แปดนะครับนี่ครับอ่ามีโฆษณาขึ้นมาก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับรอกดข้ามโฆษณานะครับ มาแล้วครับ อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ Full HD แล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายได้นะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งความละเอียดนะครับของ YouTube ก่อนนะครับ อ่าเอาไป หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยนะครับ Full HD เลยครับ มา มาดูกันครับนี่ครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ Full HD ครับ ขนาดดูคลิปใน YouTube นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ผมเปิดคลิปในโทรศัพท์มือถือนะครับจาก YouTube เลยครับ แล้วก็ฉายขึ้นจอเลยครับ แบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ระดับ Full HD เลยครับ Epson EB หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ Full HD Projector นะครับ ความสว่างนะครับ หรือว่าแสงตัวนี้นะครับ สี่พันแปดร้อย ลูเมนเลยนะครับ ตัวนี้สุดยอดจริงๆครับ แสงแจ่มครับ ดูกับมือถือก็ง่ายสะดวกสบายนะครับ ดูครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ อ่ะ มาลองมาดูเรื่องอื่นๆกันดูนะครับ อ่ะดูให้ดูภาพกันก่อนนี่ครับ เชื่อมต่อกับมือถือแบบสบายๆเลยครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ อ่า เดี๋ยวไปดูเรื่องอื่นๆกันดูนะครับว่ามีหนังตัวอย่างเรื่องอะไรบ้างนะครับ
Because I'm ready if you are.
อ่า มาดูตัวอย่างอีเลียมซิ่งกันนะครับ อ่า มาดูตัวอย่างนะครับ นี่นะครับอีเลียมซิ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ดูความแจ่มดูความสว่างครับ Epson นะครับ ระดับ Full HD เลยครับตัวนี้ Epson EB หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับตัวนี้ หนึ่งเก้าแปดห้า ดับเบิลยู ยู นะครับ ความละเอียดระดับ Full HD ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย ครับ สุดยอดจริงๆครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าซื้อใหม่นะครับ ของใหม่มือหนึ่งนะครับ ตอนออกมา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ วันนี้ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายแค่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คุณผู้ชมครับ สามหมื่นห้าพัน ครับ โปรเจคเตอร์ สี่พันแปดร้อย ลูเมน Full HD ครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ